ครับสวัสดีครับพี่น้องบ้านเฮานะครับมื้อนี้ก็สวยๆจังหน่อยนะครับพาออกมาเบิ่ง ไอ้สวนผักนะครับที่ยายเพิ่นปลูกไว้เนาะนะครับเดี๋ยวเฮาพาไปชมกันนะครับ ว่ามีผักหยังแหน่ นะครับแดดก็สวยจังหน่อยครับพี่น้องนะครับพอดีมา ไอ้ตัดหญ้านะครับแล้วก็ได้มีโอกาสพามาเบิ่งสวนเนาะครับเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ ฝั่งนี้เป็นสวนข้าวโพดเนาะครับเนาะถ่ายลงไปให้เบิ่งแล้วมื้อนั้นนะครับ ที่มา ฉีดนะครับ ปุ๋ยฉีดยานะครับ ผ่านไปแล้วนะครับ ข้างๆกันก็เป็นสวนผักนะครับมีเดี๋ยวเดี๋ยวให้ส้มว่ามีผักอหย่างเนี่ยเนาะอันนี้ผัก ตัวนี้อันกำลังขึ้นครับ ตัวนี้บักอื้อครับผมกับปลูกไปเป็นแนวเป็นไปปุ่นละครับนะครับ บักอื้อนะครับ ตัวนี้สาย อ่าน้ำหยดนะครับพอดีเอามาปลูกข้าวโพดแล้วบางที่สายบางที่มันตันนะครับเฮากะ เอามาใส่สปริงเกอร์แบบมินิครับตัวนี้เนาะ นะครับใส่อันละหลุมอันละหลุมไปนะครับ อันนี้เป็นบักอื้อนะครับกำลังงามนะครับ ด้านนี้ก็สิเป็นผักนะครับพูดคุณพันละเมียใส่ ขี้ไก่เพิ่มเติมนะครับ ตัวนั้นเป็น กระเทียมนะครับ กระเทียมกับหอมนะครับคนละแปลงกันนะครับ เดี๋ยวให้เบิ่งกระเทียมเนาะ อันนี้ นี่ครับกระเทียม กะใหญ่พอสมควรแล้วนะครับ ส่วนหนึ่งก็เป็นผักกาดต่างๆเนาะ ปลูกไว้ทากินนะครับ เหลือก็ขายนะครับ แล้วก็มีเห็ดสมผักพร้อมนะครับ ตัวนี้ผักกาด กระจ้อนบ่เนี่ยอันนี้ผักกาดผักกระจ้อนครับ ตัวนี้ ยั่วๆเลยนะครับ สามารถเอาไป กินได้เลยนะครับ กินกับป่นกับหยังกระแสบเนาะ นะครับ ตัวนั้นก็ผักกาดขาวครับผมผักกาดขาวแล้วก็ ไอ้ตัวแถวนี้ผักกาดตีนหมีเนาะนะครับเอาไปคั่นส้มได้นะครับ ตัวนี้เพิ่นเอาไปคั่นส้มแน่ล่ะ นะครับ เดี๋ยวให้ชม ชมไปเรื่อยๆเนาะ นะครับ โอ้มีผักบ่ <laughs> โอ้พี่น้องย่างเหยียบว่าแม่นหญ้าอันนี้ก็ ผักอีตูครับพี่น้อง โอ้ยบ่ได้เบิ่งนะครับ ผมก็ว่าแม่นหญ้าเนาะ นะครับ อันนี้ก็สลัดครับผม สลัดก็กำลังพอกินเลยนะครับ นี่ ผักสลัด อันนี้ก็ผักสลัดม่วงนะครับ แต่มันบ่ทันม่วงปานใด นะครับผักสลัดม่วง นะครับ อันนี้ก็เป็นผักชีนะครับ ผักชีนี่นะครับกำลังใหญ่ อันนี้ก็เป็นอิหยังล่ะนี่ผักบุ้งเนาะครับ แต่ว่าผักบุ้งนี่เด็ดไปผัดแน่แล้วนะครับสองสามเทื่อแล้วนะครับ เด็ดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศสวยๆแหน่จักหน่อยเนาะครับเนาะ อันนี้ครับหอมครับผม หอมกับบ่ทันปานใดครับบ่งามปานใดดอกนะครับ เดี๋ยวให้เบิ่งมุมกว้างๆเนาะครับเนาะก็ใส่ระบบสปริงเกอร์ครับพี่น้องน้ำมันค่อยสาดทั่วถึงนะครับ ตัวนี้ก็ให้เบิ่งภาพบรรยากาศเนาะครับ พี่น้องบ้านเฮานะครับ อาจสิสวยๆแน่นะครับก็สำหรับผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อนะครับ เป็นกำลังใจให้บ่าวนกแน่นะครับ อันนี้ก็เป็นผัก ที่ผู้เฒ่าเพิ่นเอาปลูกไว้นะครับก็กำลังสวยกำลังงามเลยนะครับก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้นำแน่นะครับเพื่อเป็นกำลังใจเนาะนะครับสำหรับผู้ใดที่เข้ามากดไลค์กดเมนต์นะครับ เดี๋ยวบ่าวนกก็สินำไปตอบสู่ผู้สู่คนนั่นล่ะนะครับบ่ต้องน้อยใจนะครับ บางเทื่ออาจจะช้าไปแหน่จักหน่อยนะครับ เพราะว่าเวียกงานก็เฮ็ดหลายอย่างนะครับเนาะเฮ็ด YouTube นำนะครับ แล้วก็เฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนเฮานี่ล่ะนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวนกก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่นะครับก็ขอบคุณพี่น้องบ้านเฮาสู่ผู้สู่คนนะครับ ที่เข้ามาเบิ่งมาแย่งกันนะครับก็ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ